นะคะ วันนี้บทนำของเรานะคะจะเป็นโลกในปัจจุบันเผชิญหน้ากับปัญหาสิ่งแวดล้อมนะคะแล้วก็มีความรุนแรงมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเสียหายระยะสั้นหรือว่าเป็นล้นนะคะภาวะโลกร้อนของเรานะคะคือการขาดการขาดแคลนน้ำแล้วก็พลังงานนะคะรวมถึงธรรมชาติต่างๆนะคะทั้งนี้ส่วนหนึ่งนะคะเกิดผลกระทบมาจากผลิตแล้วก็ผู้บริโภคนะคะซึ่งกระทบทั้งบริเวณระบบนิเวศเศรษฐกิจแล้วก็สุขภาพมนุษย์ระยะยาว การผลิตนะคะแล้วก็การบริโภคอย่างยั่งยืนนะคะคืออะไร คือการผลิตและบริโภคนะคะคือกระบวนการผลิตและใช้สินค้าบริการโดยทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพนะคะและสามารถรักษาความสมดุลของธรรมชาติให้กับคนรุ่นต่อไปได้นะคะขอบคุณค่ะต่อไปนะคะเรามาดูหัวข้อต่อไปกันค่ะเป็นหัวข้อความสำคัญของการผลิตนะคะแล้วก็การบริโภคอย่างยั่งยืนนะคะหนึ่งของเรานะคะต้องช่วยลดภาวะโลกร้อนนะคะแล้วก็สองลดขยะที่เสียจากการผลิตของเรานะคะแล้วก็สามส่งเสริมเศรษฐกิจหมุนเวียนนะคะแล้วก็สี่นะคะส่งเสริมความเป็นธรรมชาติสังคมการใช้ทรัพยากรต่างๆนะคะแล้วก็ห้าเพิ่มคุณภาพชีวิตสุขภาพของประชาชนนะคะแล้วก็ข้อหกนะคะสนับสนุนทรัพยากรอย่างยั่งยืนนะคะตาม เอส ดี จี เอส นะคะ
แนวทางการผลิตอย่างยั่งยืน หนึ่ง การออกแบบผลิตภัณฑ์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เช่น บรรจุภัณฑ์ย่อยสลายได้ ใช้วัสดุรีไซเคิล สอง การลดของเสียจากการจากกระบวนการผลิต เช่น ใช้เทคโนโลยีสะอาด สาม การใช้พลังงานหมุนเวียนในการผลิต เช่น พลังงานแสงอาทิตย์ พลังงานลม สี่ การบริหารจัดการทรัพยากรแบบหมุนเวียน เช่น ผลิตภัณฑ์ที่สามารถซ่อมแซมหรือดัดแปลงใหม่ได้ ห้า ความโปร่งใสและความรับผิดชอบของผู้ผลิต เช่น การเปิดเผยที่มาของวัตถุดิบ แนวทางการบริโภคอย่างยั่งยืน หนึ่ง การเลือกซื้อสินค้าอย่างมีสติ เช่น ซื้อเท่าที่จำเป็น ไม่ฟุ่มเฟือย สอง เลือกผลิตภัณฑ์ที่มีฉลากสิ่งแวดล้อม เช่น ฉลากเขียว ฉลากลดคาร์บอน สาม การใช้ซ้ำ และการลดใช้ของใช้แล้วทิ้ง เช่น ใช้กระเป๋าผ้า แก้วน้ำพกพา สี่ การรีไซเคิล เช่น แยกขยะก่อนทิ้งให้ถูกประเภท ห้า การสนับสนุนสินค้าท้องถิ่น และเกษตรอินทรีย์ ช่วยลดการขนส่งและลดคาร์บอนฟุตพรินท์ ตัวอย่างที่น่าสนใจ ประเภทการผลิต โรงงานเสื้อผ้าที่ใช้ผ้ารีไซเคิล ลดของเสียในอุตสาหกรรมสิ่งทอ การผลิต ฟาร์มใช้พลังงานแสงอาทิตย์ ลดค่าไฟ ลดคาร์บอน การบริโภค ผู้บริโภคพกถุงผ้าไปตลาด ลดการใช้ถุงพลาสติก การบริโภค การกินอาหารปลอดสารพิษ ลดสารเคมีในร่างกาย เชื่อมโยงกับ เอส ดี จี เอส เอส ดี จี สิบสอง การบริโภคและการผลิตที่ยั่งยืน เอส ดี จี สิบสาม การรับมือการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ เอส ดี จี หก เจ็ดสิบห้า ทรัพยากรน้ำ พลังงานสะอาด ระบบนิเวศ บทสรุป การผลิตและการบริโภคอย่างยั่งยืน เป็นแนวทางที่ทุกคนมีส่วนร่วมได้ ไม่ใช่แค่ภาคธุรกิจหรือรัฐบาล แต่หมายถึงทุกพฤติกรรมในการดำเนินชีวิตประจำวันของเรา หากเราทุกคนเริ่มลงมือจะเป็นพลังสำคัญในการช่วยให้โลกใบนี้น่าอยู่ และสมดุลในระยะยาว
เป้าหมายที่ สิบสอง แผนการผลิตและการบริโภคที่ยั่งยืน การผลิตและการบริโภคอย่างยั่งยืน เป็นการใช้ทรัพยากรทางธรรมชาติอย่างมีประสิทธิภาพ ลดขยะ ลดการสูญเสียในกระบวนการผลิต มีการจัดการสารเคมีและของเสีย โดยวิธีที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ลดการปลดปล่อยออกสู่อากาศ น้ำ และดิน เพื่อลดผลกระทบต่อสุขภาพและสิ่งแวดล้อม รวมทั้งการสนับสนุนให้ประชาชน มีความรู้ ความเข้าใจ มีข้อมูลที่เกี่ยวข้อง และตระหนักถึงความสำคัญของการพัฒนาที่ยั่งยืน พัฒนาขีดความสามารถด้านวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีที่นำไปสู่รูปแบบการผลิต และการบริโภคที่ยั่งยืน ที่มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น